ครับทุกคนเห็นไหมครับ โอ้โห รถไฟสีเหลือง รถไฟครับทุกคน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนสวัสดีครับ พี่น้องฝั่งไทยสบายดี พี่น้องฝั่งลาวสวัสดีครับ ผม มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหลั่งคลิปเนาะ อันนี้คือ ตอน อ่าเพลงชาติไทยเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องยืนเคารพธงชาติ เคารพ เห็นบ่นี่พี่น้องสังเกตเบิ่งคนเพิ่นน่ะเพิ่นก็ต้องยืนจึกโลดคำว่า ชาติไทยนี่นี่นี่พี่น้องแต่เฮาต้องเอาเพิ่นเป็นแบบอย่างเลยทุกคนได้นี่เห็นบ่นี่เพิ่นเพิ่นยืนปุ๊บโลด คันว่าเพลงชาติมาปุ๊บเนี่ยบ่าวต้นเพิ่นก็ยืนนะบ่าวหลั่งก็ยืนคือกันทุกคนตอนนี้ก็ได้ อืมนี่พี่น้อง น่ะเห็นบ่น่ะเพิ่นก็ โอ้เพิ่นยืนเมื่อกี้นี่เพิ่นก็ไปคือกันบ่าวหลั่งก็เอาเพิ่นเป็นแบบอย่างพี่น้อง นี่นี่นี่ตอนนี้บ่าวหลั่งก็มาอยู่ในสวนจตุจักรเนาะพี่น้องเนาะสวนจตุจักร โอ้มันก็งามเนาะบ่าวต้นโอ้โห เนี่ยครับผมนี่นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้องนี่เห็นไหม เห็นบ่ครับเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ พ่นพ่นพ่นสองคันพ่นพี่น้องมาเนี่ยโอ้ โอ้โห สองคันพุ่นพี่น้องเลยสองคันพุ่นทุกคนเลย นี่ มีกาพร้อมพี่น้องโอ้ เบิ้งมุมนี่นี่ก็อิ่มอกอิ่มใจแล้วพี่น้องครับว่าได้มาเที่ยวนี่เบิ้งมุมนี่ก็อิ่มอกอิ่มใจแล้วทุกคนเพราะว่ามันสวยงามมากทุกคนตอนนี้บ่าวหลั่งอยู่ในสวนจตุจักรเลยทุกคนเด้อผู้ใดมีเวลากะมาเที่ยวได้พี่น้องส่วนมากนี่คนสิหลายแต่วันเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์พี่น้องคนหลายหลายนี่ผู้ใดมีโอกาสหรือว่ายามหยุดงานหยุดการก็มาเที่ยวได้เด้อพี่น้องเด้อ อยากให้พ่อให้แม่ให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาเบิ่งเด้เบิ่งซอยบ่าวหลั่งเนี่ยว่าเป็นจังไดว่าสวยงามบ่นี่อยู่ในประเทศไทยนี่เบิ่งมุมนี่ทุกคน นี่มุมนี่มุมนี่บ่าวต้นเพิ่นก็อยู่พุ่นเด้อเนี่ยพุ่นพุ่นพุ่นบ่าวต้นเพิ่นอยู่พุ่น แต่บ่าวหลั่งมาเบิ่งมุมนี่เบิ่งพี่น้อง รถไฟนี่ซ้ายนี่นี่จะน้อยนี่แล่นมาอีกแล้วนี่ทุกคนนี่รถไฟบ่นี่นี่แล่นมาอีกแล้ว มีรถเมล์รถไฟมีเบิดทุกสายพี่น้องเมื่อกี้นี่บ่าวหลั่งก็ถ่ายรถไฟสายสีเหลืองพี่น้องเอ้ยเบิ่งป้า สวยสดงดงามหรือว่ายิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากครับผมและก็ครั้งแรกครั้งหนึ่งในชีวิตของบ่าวลาว ที่ได้มาเห็นฮะ โอ้โห เนี่ยพี่น้องเห็นไหมฮะ ทุกคน บ่าวต้นก็จะอยู่มุมนั้นฮะทุกคนโน่นนั่น เนี่ยครับผมตอนนี้บ่าวหลั่งอยู่ในสวนจตุจักรแหละพี่น้องเข้ามาในสวนจตุจักรทุกคนนี่เห็นบ่เห็นมีกระรอกเออคักกะลีทุกคน มีกระรอกแล่นยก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 ไปฮะอุดมสมบูรณ์หรือว่าสวยงามคักอีหลีพี่น้องอันนี้คืออยู่ในประเทศไทยเด้อพี่น้องเลยอยู่ในประเทศไทยนะฮะอยู่ในกรุงเทพมหานครครับผมทุกคน ตอนนี้บ่าวหลั่งมาสวนจตุจักรนี่พี่น้องรถไฟมาอีกแล้วนี่นี่รถไฟ ป๊าโธ สวยงามหรือว่ายิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากพี่น้องนี่เบิ่งแน่พี่น้อง โอ้โห เห็นบ่ทุกคน นี่ เบิ่งแน่พี่น้อง บ่าวหลั่งตอนนี้อยู่ไสพี่น้อง อยู่ในสวนจตุจักรทุกคนและก็วิวนี้คือวิวที่สวยงามที่สุด อยู่ในประเทศไทยและก็ครั้งหนึ่งครั้งแรกในชีวิตของบ่าวหลั่งที่ได้มาเห็นทุกคนโอ้โหดูดิ พี่น้องเห็นบ่ สวยงามมากพี่น้อง บ่าวต้นเพิ่นก็อยู่ทางหน้าพุ่นพุ่นพี่น้องพุ่น มุมนี้คือมุมที่สวยงามแล้วก็ยังสิมีอีกหลายมุมมุมที่ว่าสวยงามกว่านี้พี่น้อง ป๊าโธ่ อันนี้ปลูกต้นอิหยังดอกต้นอิหยังนะเพิ่นฮ้องวะ เพิ่นฮ้อง บ่แม่นต้นอันนั้นบ่ต้นกระเจี๊ยบบ่อันนี้ฮะ อืม บ่ต้นนั้นต้นอันนี้เพิ่นฮ้องต้นอิหยังเนี่ย
บ่ฮู้คือกันว่าต้น
ต้นกระเจี๊ยบบ่
แม่นนะต้นเออต้นกระเจี๊ยบต้นกระเจี๊ยบ
แม่นบ่
แม่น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 แล้วต้นกระเจี๊ยบแหละต้นกระเจี๊ยบเขียวบ่
เอ อ เออ
เนาะแม่นบ่พี่น้องต้นกระเจี๊ยบบ่
นี่ทุกคน วิวนี่ดีที่สุดแหละ ประเทศไทยคือประเทศที่พัฒนาประเทศไทยคือประเทศที่เจริญประเทศไทยคือประเทศที่สวยงามประเทศที่ไม่เอาเปรียบคนอื่นประเทศที่ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับทุกคนดูดิดูดิฮะ โอ้โห ขนาดต้นไม้เพิ่นนี่ก็ยังสิแบบว่ามีคี มีคีแบบแบบ คิว อาร์ Code นะฮะพี่น้อง คิว อาร์ Code หรือว่า บอนอันนี้นี่นี่บอนสแกนเข้าไปปึ๊บแล้วสิฮู้รถที่ไปที่มาหรือว่ามันต้นนี้ฮะต้นหยังเออ ต้นนี้ฮะต้นอีหยังแบบนี้ฮะนะทุกคนคือต้นหมากหรือว่าต้นอีหยังนี่สแกนเข้าไปฮู้หมดข้อมูล ข้อมูลข้อมูลที่ว่าอยู่ในต้นไม้นะพี่น้อง อยู่สวนจตุจักรครับทุกคนนี่อันนี้ก็สิเป็นต้นดอกเข็มพี่น้องต้นดอกเข็ม คันว่าบ้านบ่าวหลั่งก็มีหลายเด้อต้นดอกเข็มนี่พี่น้อง บ่ได้อึดเลยแหละบ้านบ่าวหลั่งนะแต่ว่าบ่ฮู้วิธีใช้บ่ฮู้วิธีเฮ็ดนั่นน่ะแต่คนไทยเพิ่นฉลาดเพิ่นเก่ง นะ มุมนี้ก็สวยงามทุกคนนี่มุมนี้ก็สวยงามคักอีหลีทุกคน ประเทศไทยบ่มีบ่อนใดว่าบ่อนบ่งามคือประเทศไทยนี่คือแบบมีแต่บ่อนงามๆและก็บ่อนที่เจริญ นี่พี่น้องเห็นบ่พุ่น พุ่น ดูดิครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นไอ้เนี่ย ต้นไม้ คนก็มาออกกำลังกาย เยอะ อยู่ในสวนเนี่ยทุกคน พูดพูดรถมีรถไฟมาอีกแล้วพี่น้องรถไฟรถไฟนี่ อยากให้มนุษย์ถ้ำมาเห็นเนาะบ่าวหลังก็เห็นแต่ในคลิปมันบอกว่าเออมนุษย์ถ้ำบ่เคยเห็นมนุษย์ถ้ำว่าว่า ประเทศไทยบ่มีตึกจังซั่นบ่มีรถไฟจังไส เว้าไปเบิด แต่อยากให้เรามาเห็นเด้เนาะนี่ ว่าสิสวยงามส่ำใดประเทศไทยนี่มีเบิดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็สิเป็นธนาคารทหารไทยพี่น้อง ทุกคนแล้วก็ทางหน้านี่ก็สิเป็นตึกสูงนี่ทุกคนเนี่ยอันนี้ก็สิเป็นรถทางเส้นทางรถไฟ บี ที เอส พี่น้อง นี่ นี่บ่าวต้นพาไปทางพุ่นพี่น้องเบิ่งนี่ ย่างไปทางพุ่นก็สิมีวิวอีกแล้วก็มี ที่ชื่นชมและก็ที่เบิ่งสวยงามกว่านี้อีกพี่น้อง ประเทศไทยคือประเทศที่เจริญแล้วทุกคน นี่นี่มาอีกแล้วพี่น้องนั่งอยู่ในนี่สิมีรถไฟมาตลอดทุกคนเลย นั่งในนี่สิมีรถไฟมาตลอดในนี่บ่อนนี้ก็สิเป็นรูป ป้ายพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าทุกคนรัชกาลที่สิบทุกคนนี่ เห็นบอกพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้บ่าวหลังก็อยู่ในสวนจตุจักรคือเก่าพี่น้องวันนี้เบิ้งนี่เนี่ยเบิ้งนี่พี่น้องนี่ มุมนี่แห้งคักบัดนี้โอ้ยยามค่ำคืนมาสิมีไฟ เปิดตลอด และก็บ่ได้มืดพร้อมอันนี้คือสิแบบว่า มุมที่ว่าต้นไม้หลายทุกหลายคักทุกคน และก็ เวลา เวลาหายใจก็บ่ได้แบบว่าลำบากก็บ่ได้อึดอัดอิหยังเด้พี่น้อง ต้นไม้หลายทุกคนนี่นี่ ฝั่งซ้ายมือของบ่าวหลังนี่ก็สิเป็นตึกสูงทางหน้านี่ก็เป็นตึกนี่ทุกคนนี่เห็นบ่ อันนี้ก็สิเป็นถนนหนทางแต่ว่าบ่มีรถแล่นจักดีได้สิมีเฮ็ดให้แบบว่าคนย่างอะไรทุกคนได้นี่ได้เนี่ย เศษให้คนย่างซื่อๆได้นี่ ขยะถังขยะนี่ก็มีนี่เป็นระเบียบเรียบร้อยถังขยะอยู่ในนี่นี่เพิ่นก็ นี่ ถังขยะเพิ่นก็สิให้ถิ่มเป็นระเบียบเรียบร้อยสีเขียวสีเหลืองจังซี่สละถังขยะที่ว่าเลยรีไซเคิลได้จังซี่นะทุกคนเนี่ย และก็ฝั่งนั่นเข้าไปก็สิเป็นนั่นถนนพี่น้อง ฝั่งนี้มาปึ๊บก็สิเป็นนั่น สวนจตุจักรทุกคน เบิ่งเด้อบ่าวหลังสิพาไปเบิ่งสะพานอยู่บ่อนสวนจตุจักรนี่ทุกคน บ่อนนั้นป้ายสีเหลืองนั่นนั่นบ่าวหลังก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นอิหยังเฮ็ดหยังนะเพิ่นปลูกเฮ็ดหยังเป็นเพราะว่ามันอันนั้นบ่มันมีน้ำบ่เด้เนาะมันมีน้ำเด้ๆมันซุ่มมันมีน้ำบ่ให้คนย่างเข้าไปอันนี้ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองพี่น้องเห็นบ่นี่คลองเออคักอีหลีทุกคนนี่อันนี้หินอ่อนนี่โต๊ะนั่งนี่โอ้นั่งได้เด้พี่น้องเอ้ยนั่งได้เด้ทุกคนกระรอกกระรอกนี่นี่พี่น้องเห็นบ่นี่พ่อแม่คนไทยเข้ามาเบิ่งคนใดก็ฝากความขอบใจหลายๆที่ว่าเข้ามาเบิ่งบ่าวหลั่งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งบ่าวหลั่งหรือว่าอ่าคนทางบ้านเฮานี่หรือว่าคนพี่น้องคนไทยเพิ่นเข้ามาเบิ่งบ่าวหลั่งก็หลายพี่น้องฝากขอบบุญขอบคุณที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวหลั่งนะพี่น้องโอ้โหเห็นบ่นี่เพราะว่าบ่าวหลั่งก็มาหาเงินหาทองมาหาเงินหาทองอยู่ในประเทศไทยคือกันทุกคนกับบ่าวหลั่งนะฮักประเทศไทยอีหลีบ่าวหลั่งฮักประเทศไทยฮักคนไทยแล้วก็บ่าวหลั่งบ่ลืมบุญคุณคนไทยที่ให้โอกาสบ่าวหลั่งได้มีชีวิตดีๆทุกวันนี้พี่น้องแล้วก็เบิ่งแหน่พี่น้องให้บ่าวหลั่งได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างให้บ่าวหลั่งมีเงินมีทองให้บ่าวหลั่งมีบ้านให้พุ่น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 บรรยากาศเห็นบ่พี่น้องโอ้ยตอนค่ำมืดแฮงงามบัดนี้ทุกคนเอ้ยโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากครับทุกคนอยู่ในประเทศไทยฮะเนี่ยข้างหน้าบ่าวหลั่งจะเป็นสะพานทุกคนข้างหน้าของบ่าวหลั่งจะเป็นสะพานนะครับผมอันปินอันนี้แบบนี้นี่จักเขาห้องอีหยังนี่ทุกคนเนี่ยอันปินแบบนี้อันนี้ก็สิเป็นอันที่ว่าบ่อนนั่งนะทุกคนนั่งเซาเมื่อยเห็นบ่ทุกคนนี่นี่นี่อันปินอันนี้นี่เพิ่นห้องแนวใดนี่อันปินอันนี้นี่นี่พี่น้องเพิ่นห้องจังไดอันนี้ฮะเพิ่นห้องระบายน้ำหรือว่าอันเฮ็ดให้น้ำสะอาดจังซี่บ่ทุกคนบ่นี่สะพานเด้อทุกคนนี่ตอนนี้อยู่สะพานในสวนจตุจักรเด้อทุกคนเด้อนี่ป๊าดใหญ่เติบพุ่นในสะพานนี่ก็ได้พุ่นป๊าดพุ่นคนนอนก็ได้พี่น้องในสวนจตุจักรทุกคนคนออกกำลังกายหรือว่าเพิ่นมาออกกำลังกายแล่นมาออกกำลังกายยามมื้อแลงก็มีหลายเด้ทุกคนฝรั่งมากับบ่าวต้นทุกคนสองคนมื้อนี้ ว้าวิวนี่คักเลย งามคักเลยวิวนี่ สวยงามคักฝั่งนั้นก็สิเป็นสะพานอีกเด้อฮะเฮ็ดสะพานนี้แหละยังสะพานนั้นอีกเอองามคักเลยทุกคน ป๊าโธ่ สวยงามคักอีหลีพี่น้อง สิมีป้าย อันนี้ระวังลื่นล้มว่าซั่น ป้ายทาง นี่มีกระรอกแล่นจุจัดจุจัดจุจัดนี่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 บ่ต้นกระรอกเห็นบ่นี่แล่นจุกจักจุกจัก เพิ่นสิเอาถั่วให้มันกินเนาะ นี่ๆๆ เออ ฝั่งนั้นก็สิเป็นสะพานอีกเด้อพี่น้องนะ ถือว่า ประเทศไทยนี่ พัฒนาและความเจริญสูง ต้นไม้ใบหญ้าที่ว่าบ้านบ่หลังมี บ้านบ่หลังนี่บ่มีบ่ได้เป็นประโยชน์เลยเด้อคันว่าต้นไม้แบบนี้ก็สิมีมาเผาเฮ็ดถ่านนั่นแหละแต่ว่าอยู่พี้นี่เพิ่นเฮ็ดให้เป็นราคาหรือว่าเฮ็ดให้ อ่าตกแต่งความสวยงามได้พี่น้อง นี่เห็นบ่นี่บ่อนนี้เพิ่นก็ยังสิสร้างอีกนี่ทุกคนถังขยะนี่มีนี่ ถังขยะนี่ให้ถิ่มเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่าไปถิ่มมั่วซั่วอย่าถิ่มชะชาย ทุกคน เพิ่นให้ถิ่มในถังขยะ แล้วก็กล้องวงจรนี่ก็สิมีอยู่นี่พี่น้องกล้องวงจรนี่สิมี บางเทื่อก็ติดๆกันโลดพี่น้องแฮ่งหลายกล้องวงจรแล้วก็สิมีรปภหรือว่าคนที่เฝ้าในสวนนี่เพิ่นก็อยู่ในนี้ทุกคน ตอนนี้ก็ลมวอยวอยได้ทุกคนนะ ลมวอย ลมเย็นจ่อยๆพุ่นแหละ นะ อันนี้ต้นอิหยังบ่ต้นอันนี้ต้นอิหยังเนี่ย คือต้นมะพร้าวแท้เหรอคือต้นตาลแท้เนาะ คือต้นตาลอยู่ นี่พี่น้อง งามมาเลยว้าว สวยงามมากที่สุดแหละ นะครับทุกคน